ถึงคิวแล้วค่ะที่ได้ออกรายการนี้นะคะนั่นก็คือรายการ The Face Off นะคะเอาจริงนะที่มาออกรายการนี้เพราะว่าเขาติดต่อให้มาเป็นแฝดน้องโอปอนะคะ นี่ไงเป็นไงคะแอบดูมีความคล้ายกันไหมคะมากไปกว่านั้นค่ะ ไปเอาช่างแต่งหน้าของน้องโอปอคือน้องปอนนะคะ มาแต่งหน้าให้เลยให้มันเหมือนเหมือนกันไปเลย บอกเลยว่าทำการบ้านมาเป็นอย่างดี และช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาตื่นเต้นมากนะคะ คือเป็นการเลียนแบบจริตเขานะคะ ชอบมากการเป็นโอปอนี่คือแบบใครจะได้มาเป็นโอปอเนี่ยมันยากมากเลยนะเธอดูสิยิ้มเอยเลิกคิ้วเอยแต่อาการก็คือต้องขยับมากไม่ได้ไม่งั้นโป๊ะแตกค่ะทุกคนเอาละค่ะบอกได้เลยค่ะว่าในรายการไม่มีใครทายถูก จริงๆในรายการเขาให้แกงนะแกงแกงจนไม่มีใครเชื่อ
และมาถึงเวลาเฉลยนะคะ ไปค่ะ
อันนี้ feel The Masked Singer มากเลยอะทุกคน ทาดา feel ดาราสาวท่านหนึ่งนะคะ ไม่ได้ออกรายการมานานมากๆนะคะ แอบตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ และก็ได้เจอโอปอค่ะทุกคนในรายการตกใจกันมากเลยไม่คิดว่าสาวิจะมานะคะ น้องโอปอน่ารักมากตัวจริงสูงมากสวยมาก แล้วก็ขายาวมากค่ะ ผิวดีโอ้ไม่รู้จะพูดอธิบายยังไงคือความสวยมาก เราก็เลยเทียบหน้ากันนะคะว่าเฮ้ยมันมีความคล้ายกันอะไรกันหรือเปล่านะคะ แอบแบบว่าชอบมากๆเลยนะ คือเจอแอนโทเนียด้วยสวยมาก และนี่ปิงปองสวยที่สุด พี่ๆนางงามเป็นไงคะ ชอบกันไหม ใครชอบพิมพ์มากันนะ